นี่คือ ทอดแมงกอกนะทุกคน
มีไข่ไหม
มีตัวไข่เนี่ยลูกที่ตัวมีไข่
อ๋อถ้าขาวๆนั่นคือไข่
ผสมกัน อันนี้โลละ
โลละหนึ่ง
1,400
โลละ1,400
ถ้ามีไข่ก็1,800ละจ้ะ ถ้าไข่ล้วนอ่ะ1,800 อันนี้ผสมเขาขายมา1,400เพราะว่ารวมค่าส่งแล้ว900ครึ่งกิโล
มัน
แม่ลองสั่งมาดูว่า เพราะว่าเขาให้จ่ายเงินก่อนไง เราไม่เคยสั่งของเขา เพราะเดี๋ยวนี้มันโฟมเฟซได้
อันนี้ครึ่งโลอ่ะแม่
ครึ่งโลมันยังมีอยู่ในตู้เย็นอยู่
มันคือแมลงมันคือแมลงอะไร
อยู่ตรงนี้ แมงกอกแมงกอก
มาจากจังหวัดไหน
แม่ไม่แน่ใจว่าอุดรหรือร้อยเอ็ดเนี่ย นะทั้งหมดมันก็จะมีอีกถุงหนึ่งคือตรงนี้ ทั้งหมดมันครึ่งโล อันนี้ไม่ถึงครึ่งโลตรงนั้นน่ะไม่ถอดทอดแม่จะไปกินข้างนอกด้วยไง เพราะว่าเรา สั่งซื้อไป900จ่ายเงินสด
มันเป็นแมลงที่อยู่กับอะไรแม่
ต้นอ้อย
อ๋ออยู่กับ
มันกินต้นอ้อยลูกมันดีเป็นราชินีแมลงเลยนะตัวเนี้ย
ต้นอ้อย อ๋อเป็นลาย
บรรดาแมลงทั้งหมดเขาอร่อยที่สุด ในความรู้สึกของแม่นะ เพราะว่า แมงแคงแมงอะไร <laughs> กินมาหมดแล้วไง ตั๊กแตนก็โอเคอยู่แต่อันนี้สุดๆเลย แพงกว่าเพื่อนอ่ะเขาแพงกว่าเพื่อน เป็นราชินีแมลง
ท้องตลาดที่เขาทอดไม่ค่อยเห็นเนาะ
มันแพงลูกไม่มีใครไปทอดขายแบบนั้นหรอกเพราะว่ามันแพง ต้นทุนมันแพงที่เกิดเขาขายมาทอดแล้วมันขายไม่ได้มันก็
อืม
ขาดทุนไง
จ้ะ
อันนี้มันต้อง สั่งจึงจะเขาจะส่งให้ไหมเขาก็แต่เขาก็เก็บฟรีซไว้ได้
อืม เพราะมันแพงเนาะเขาก็เลยต้องให้จ่ายก่อน
ใช่
เพราะเขากลัวว่ามาถึงแล้วคนปฏิเสธเพราะว่าเสียหาย
อันนี้ก็คือวิธีการของเขาก็เขาจะเก็บ ไว้ เขาจะคั่วเกลือไว้ก่อน
อ๋อเขา
คั่วเกลือไว้
คั่วมาบาง
คั่วเกลือไว้เบาๆ
อ๋อ
แล้วเราก็จะแบบ มาใส่รสดีกินทีนี้
อืม
เราก็ไม่ต้องทอดนานเพราะว่าเขาคั่วมาแล้ว คือไม่รอกินตัวนี้แหละ ลงไลฟ์ได้เลยนะลงคลิป